มา วันนี้ผมมาคุยกับเพื่อนๆเนาะเรื่องตัวภาษีละกันที่มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับ ก็เอาเรื่องเหตุการณ์วันนี้ก่อนเหตุการณ์วันนี้ผมอัดคลิปอยู่ในวันที่6ธันวานะครับปี64นะครับ วันนี้ตลาดมันแดงแดงมาประมาณสัก 2-3 วันแล้วนะครับที่มันลงไปเยอะๆนะครับ ก็ถ้าในมุมของผมเองที่เป็นสาย holder ที่เป็นสายถือยาวนะครับผมมองว่ายังไม่มีอะไรให้น่ากังวลเท่าไหร่นะครับและมันจะเป็นโอกาสอันดีนะครับไปดู เขาเรียกFear and Greed นะครับ Index ซึ่งจะเป็นเหมือนตัวโชว์ให้เห็นว่าตอนนี้คนกลัวตลาดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้คนกลัวมากแล้วก็แต่ว่าพื้นฐานของเหรียญในหลายๆเหรียญเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับ แต่ว่าอารมณ์ของตลาดสำหรับสายเทรดเนี่ยเขาอาจจะเทรดออกเพราะว่า อาจจะเชื่อในส่วนของตัวโควิดว่ามีโอไมครอนมามีอะไรมามันดูอันตรายก็เลยทำให้ราคาตลาดมันหล่นลงไปใช่ไหมฮะ ต้องถามกลับหรือว่าย้อนกลับไปว่าไอ้โควิดเนี่ยมันอยู่กับเรามันเพิ่งมาที่ที่แล้วหรือเปล่าทำไมตลาดคริปโตถึงตกไม่ใช่แล้วมันอันตรายเฉพาะโอไมครอนหรือเปล่ามันอันตรายตั้งแต่เดลต้าตั้งแต่ยังไม่มีเดลต้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นข่าวที่เขาเรียกข่าว FUD นะครับหรือว่าเป็นข่าวที่ อาศัยช่วงเนี้ย อ้างโควิดแล้วก็อาจจะ ทำเทขายหรือแกล้งทำให้ตลาดตกเพื่ออะไรอยากจะได้เก็บของอะไรประมาณนี้นะครับโควิดอยู่กับเราปี2ปีแล้วครับไม่มี <laughs> โควิด -19 ครับอันนี้2021แล้วครับไม่มีอะไรให้พวกเราตื่นเต้นแล้วครับ น่ากลัวเหมือนเดิมอาจจะน่ากลัวมากขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรกับคริปโตคริปโตไม่ใช่วัคซีนนะครับไม่ได้เป็นศัตรูกับโควิดโดยตรงนะครับ อ่ะทีนี้ไปในส่วนของตัวเรื่องของภาษีกัน ภาษีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนผมแปลเป็นภาษาง่ายๆจากที่ผมศึกษามานะครับผมดูเนี่ย ที่หายไปเนี่ยศึกษาจากหลายๆแหล่งนะครับมีศึกษาจากiTax นะครับที่อาจารย์มิกนะครับ ดูจากระดาเวิลด์นะครับของคุณเฟื่องระดานะครับดูจาก Bitcast ของคุณพี่เขาแล้วก็ ดูจากผมดูหลายที่ขออนุญาตก่อน Tax บักหนอมนะครับผมไม่ชัวร์ว่าเรียกชื่อคุณพี่ถูกหรือเปล่านะครับผมก็เอาหลายๆข้อมูลเนี่ยพยายามเอามารวมกันแล้วมาสรุปให้เพื่อนๆฟังได้ง่ายที่สุดนะครับ จริงๆคริปโตเนี่ย หรือว่าเงินได้ที่มันเกิดจากการเทรดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตีง่ายๆเลยว่าประมาณสัก เขาให้เสีย 15% ในส่วนของตัวภาษีนะครับถ้ากำไรถึงจะเสียถ้าขาดทุนไม่ต้องเสียสบายใจได้นะครับแต่พวกเราที่อยู่ในช่องผมเนี่ยผมมองว่าเพื่อนๆเนี่ยกำไรอยู่แล้วเนาะพวกขาดทุนไม่น่าจะมีใช่ไหมฮะ ยังไงใครกำไรหรือขาดทุนก็เม้นลงมาบอกกันหน่อยข้างล่างนะฮะ ทีนี้ Exchange เนี่ยโดยปกติคนที่จ่ายเงินได้ของเราเนี่ยครับจ่ายเงินให้เรา เวลาเรามีรายได้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนหักใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนเนี้ย Exchange เนี่ยเขาเป็นเหมือนกระดานแลกเปลี่ยนเขาไม่ได้เป็นเหมือนคนที่จ่ายเงินได้เราโดยตรงเหมือนแค่เป็นที่ให้เราไปซื้อเหรียญมาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเขาหรือว่าถ้าเขาจะเริ่มทำสมมุติมี Exchange หนึ่งหรือว่าแอปหนึ่งที่เขาเริ่มทำ ถามว่านะวันนี้ถ้าแอปนี้เริ่มทำ นะครับเราจะไปแอปอื่นกันไหม นะครับ สมมตินะฮะสมมติฟังนะฮะสมมติ Bitkub เริ่มทำไป Bitazza กันนะครับไป Zipmex กันไป Satang Pro กันย้ายกันไป ถ้าสมมติทุกที่เก็บหมด พวกเราทำยังไง ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไปต่างประเทศไปอะไรพวกนั้นกัน นะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะเสียภาษีเงินได้เนี่ย เราก็ต้องคำนวณกันว่าเรากำไรเท่าไหร่นะฮะExchange จะรู้ไหม อาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ ถามว่าทุกวันนี้ที่เราเทรดกันอยู่เนี่ยเรายังพอ จำกำไรเราได้อยู่หรือเปล่าอันนั้นจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ยังไงจดไว้ก่อนนะครับว่าเราซื้อไปไม้เท่าไหร่ถัวเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังๆเนี่ยผมจะมาใช้วิธีง่ายๆหาต้นทุนของแต่ละเหรียญที่เราซื้อกันไปให้ชมว่าทำยังไงนะครับ ทีนี้ถามว่ากฎหมายเนี่ยใช้หรือยังในประเทศไทยตอนนี้ใช้แล้วนะครับแต่เป็นกฎหมายที่เริ่มตั้งแต่ปีประมาณสัก61นะครับซึ่งณตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ มามีอะไรเพิ่มเติม กับตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่รัฐบาลเราเขาจะวุ่นเรื่องการบริหารประเทศอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มายุ่งกับคริปโตโดยตรงอะไรอย่างนี้เนาะ ถามว่า ถ้าเสียเราพวกเรายินดีอยู่แล้ว พี่ๆเพื่อนๆในช่องผมยินดีอยู่แล้วเพราะภาษีที่เราได้ไปทั้งหมดเอาไว้พัฒนาประเทศอยู่แล้ว นะ แต่ว่า ในการหากำไรเนี่ยมันก็จะหายากหน่อย นะครับและ Exchange ก็ไม่ได้หัก ถึงแม้จะมีกฎหมายออกมาแล้วบังคับใช้แล้วนะแต่ว่าเหมือนยังไม่ได้แบบก็ยังคลุมเครือในหลายมิติ และสิ่งที่ พวกเราควรทำคือทำยังไง อันนี้ไม่ได้ชี้ช่องหรือว่าที่ศึกษามาเนี่ย สรุปง่ายๆถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ ใช้โดยตรงแต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศสมมุติเราเทรดอยู่ใน Binance หรืออยู่ใน Exchange ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าเราอยู่ประเทศไทยเกิน180วัน นะครับแล้วมีรายได้จากต่างประเทศ ถ้าเป็นรายได้ปีนี้ปี64และนำเข้าปี65ไม่เสียภาษีเพราะถือว่าเป็นคนละปีภาษีกัน นะครับอันนี้ไม่ได้ชี้ช่องนะครับ ประมาณนี้ สมมุติเรามีรายได้ปี 65นำเข้ารายได้ที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศใน Exchange ต่างประเทศรายได้ปี 65นำเข้าปี 66 ตอนนี้ยังไม่เสียภาษีนะครับถือว่าเป็นรายได้ต่างประเทศ search Google ดูได้เลยนะครับรายได้ต่างประเทศเสียภาษียังไงนะครับเราได้ปี 67นำเข้าปี 68 ไม่เสียภาษีนะครับไม่ได้แนะนำให้ทุกท่านไปเลี่ยงภาษีอะไรทั้งนั้นนะครับด้วยความสัตย์จริงด้วยความจริงใจจากผมเองนะครับเทรด Exchange ไทยก็ได้แต่ถ้าเทรด Exchange ต่างประเทศนะครับ รายได้ปี 64นำเข้าปี 65 ไม่เสียรายได้ปี 65นำเข้าปี 6 ไม่เสียภาษีนะครับอ่ะฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ละกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องแพนด้ามาตอนดึกด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok อันนี้นะครับเดี๋ยวผมหาเวลาออกมาไลฟ์เจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันขอบคุณมากครับ